ข่าวด่วนทุกคน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงติด1ใน10ศิลปินหมอลำฝ่ายหญิงที่มีผู้ติดตามบน Facebook มากที่สุดนะครับเรียกได้ว่าอายุยังน้อยๆอยู่เลยครับทุกคนสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและเพิ่งเข้ามาอยู่ในวงการบันเทิงครับแต่ตอนนี้ขึ้นไปอยู่แถวหน้าโอ้โหเรียกได้ว่าเทียบเท่ากับศิลปินรุ่นพี่หลายๆคนแล้วในตอนนี้นะครับซึ่งทางด้านแฟนเพจสุดยอดแห่งสยามครับได้มีการออกมาจัดอันดับครับทุกคน10อันดับหมอลำฝ่ายหญิงที่มีผู้ติดตามบน Facebook Fanpage มากที่สุดนั่นเองครับซึ่งทางด้านแฟนเพจเนี่ยเขาก็ได้มีการเขียนข้อความแบบละเอียดเลยนะครับบอกว่า มาแล้วพี่น้อง10อันดับหมอลำฝ่ายหญิงผู้ติดตาม Facebook มากสุดการจัดอันดับใช้ Facebook Fanpage Facebook ส่วนตัวโดยยึดช่องทางที่มีผู้ติดตามเนี่ยมากที่สุดและการจัดกลุ่มศิลปินหมอลำฝ่ายหญิงยึดจากการแสดงออกว่าเป็นหมอลำอย่างชัดเจนอย่างเช่นคุณแสงดาวพิมพ์ศรีและใบปอรัตยาซึ่งมีผู้ติดตามอันดับต้นๆเมื่อจัดอยู่ในกลุ่มนี้เนื่องจากแสงดาวพิมพ์ศรีและใบปอจะเด่นชัดในการเป็นลูกทุ่งอินดี้มากกว่าเลยไม่จัดอยู่ในกลุ่มนี้นั่นเองครับทุกคนโอ้โหเรียกได้ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับติด1ใน10นั่นเองครับทุกคนมาดูกันครับว่ามีใครผู้ติดตามเท่าไรกันบ้างนะครับอันดับ1ครับทุกคนเป็นคุณนุ่นธิดาพรนะครับผู้ติดตามอยู่ที่ 1.6 ล้านบน Facebook ส่วนตัวนะครับอันดับ2เป็นทางด้านคุณใหม่พัชรีหมอลำซิ่งชื่อดังครับมีผู้ติดตามเนี่ยมากถึง1,400,000 คนครับ อันดับ2ครับทุกคนเป็นทางด้านคุณดอกเหมยเพ็ญนภามีผู้ติดตามเนี่ยอยู่ที่1,400,000 คนครับอันดับ3ครับทุกคนเป็นทางด้านคุณแพรวพราวแสงทองมีผู้ติดตามอยู่ที่1,300,000นั่นเองครับอันดับ4ครับทุกคนเป็นทางด้านคุณแอนอรดีครับมีผู้ติดตามอยู่ที่ 940,000 คนครับอันดับ5ครับทุกคนเป็นทางด้านคุณแนนวัญญาพรมีผู้ติดตามอยู่ที่ 760,000 คนครับอันดับ6นะเป็นคุณทางด้านคุณบิวจิตรยา มีผู้ติดตามอยู่ที่ 330,000 คนครับแล้วก็มีทางด้านคุณบัวผันทางโสอันดับ7อยู่ที่ 310,000 คนนั่นเองครับอันดับ8เป็นทางด้านคุณพราวธิดา มีผู้ติดตามอยู่ที่ 270,000 คนครับอันดับ9นะครับเป็นทางด้านคุณก้อยชลินีมีผู้ติดตามอยู่ที่ 260,000 คนอันดับ10ครับทุกคนเป็นทางด้านน้องอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีผู้ติดตามอยู่ที่ 250,000 คนครับโอ้โห เรียกได้ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนถูกจัดอันดับนะครับอยู่ที่อันดับที่10นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าน้องมาไกลแล้วก็มาเร็วมากๆเพิ่งเข้าวงการได้เพียงแค่2ปีนิดๆเท่านั้นครับทุกคนแต่ผู้ติดตามเนี่ยพุ่งทะยานนะครับถ้านับรวมกับทางด้านพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจแล้วนะครับคาดว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยน่าจะขึ้นไปอันดับต้นๆอย่างแน่นอนนั่นเองครับทุกคนนะก็ถือได้ว่าเป็นหมอลำที่มี feedback ที่ดีแล้วก็กระแสที่ดีอย่างต่อเนื่องครับสำหรับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับแล้วก็ทางด้านแฟนเพจเนี่ยเขาก็ได้มีการเขียนข้อความเอาไว้ด้วยบอกว่า10อันดับหมอลำฝ่ายหญิงคนติดตามทาง Facebook มากที่สุดนะครับอัปเดตกลางปี 568 นั่นเองโอ้โหนะครับทุกคนก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับทั้ง 10 อันดับก็แล้วกันครับทุกคนซึ่งต้องบอกว่าทางด้านแฟนเพจสุดยอดแห่งสยามเนี่ยเขาไม่ได้มาจัดอันดับง่ายๆเลยนะครับและครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งแรก ที่เขาได้มีการมาจัดอันดับนั่นเองครับทุกคนปังมากๆเลยนะครับทุกคนอย่างที่บอกว่าทางด้านคุณใบปอรัตยาเนาะแล้วก็คุณแสงดาวพิมพ์ศรีเนี่ยเขาจัดอยู่ในกลุ่มลูกทุ่งหมอลำไม่ใช่เนาะเป็นลูกทุ่งอินดี้ลูกทุ่งอินดี้นั่นเองครับทุกคนก็ขอแสดงความยินดีกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยแล้วกันนะครับและล่าสุดวันนี้อัปเดตนิดนึงขออนุญาตนอกเรื่องนะครับแตกสดๆบันเทิงศิลป์ตอนนี้โอ้โห ติดป้ายคือยิ่งใหญ่อลังการมากๆนะครับทุกคนแล้วก็ต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งนำทีมวันนี้เขามีการปริ้นไวนิลครับมาติดแล้วก็มีโปสเตอร์คายอ้อยิ่งใหญ่อลังการมากๆครับทุกคนเพราะฉะนั้นก็มารอติดตามกันคืนนี้เป็นวันปิดฤดูกาลของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับเพราะฉะนั้นทุกคนครับไป follow กันเยอะๆนะครับทุกคนสำหรับคนที่ติดตามทางแฟนเพจอุ๋งอิ๋งหรือว่าทางแฟนเพจอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งครับไปกดติดตาม Facebook จริงเนาะทุกคนอย่างที่บอกว่า Facebook จริงน้องตอนนี้มีผู้ติดตามแล้วเนี่ย เท่าไหร่นะครับเมื่อกี้ 250,000 โอ้โหไม่ใช่ธรรมดาเลยนะครับเยอะมากๆเลย นะครับ 250,000 คนแล้วนะครับทุกคนปังมากๆเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าน้องก็คือเป็นศิลปินที่รุ่นเล็กมากๆเลยนะถ้าเทียบเท่ากับคนอื่นน่ะ คุณนุ่นเองก็อยู่ในวงการนานแล้วนะครับคุณใหม่พัชรีก็นานแล้วคุณดอกเหมยก็นานแล้วคุณแพรวๆก็นานแล้วคุณแอนอรดีก็นานแล้วคุณแนนก็นานแล้วคุณบิวจิตก็โอ้สักพักใหญ่แล้วพี่บัวผันก็โอ้โหรุ่นใหญ่มากน้องแพรวธิดาก็เข้าอยู่วงการมานานมากครับแล้วก็ทางด้านคุณก้อยชัยนีเองก็อยู่วงการหมอลำมายาวนานมากๆแต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนเนาะน้องเพิ่งเข้ามา2ปีแต่ขึ้นไปอยู่อันดับและคาดว่าน่าจะเป็นอันดับต้นๆขึ้นไปเรื่อยๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับทุกคนเนาะก็เป็นกำลังใจให้กับน้องนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับทุกคนและทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างอันนี้เขาเป็นการแบบโหวตแบบใช้ผลงานโดยตรงเลยต้องบอกแบบนี้ไม่มีการเสียเงินโหวตใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับครั้งนี้โอ้โห นะครับทุกคนก็ขอขอบคุณไปยังสุดยอดแห่งสยามด้วยกันแล้วกันครับที่มีการอัปเดตนะครับให้กับพวกเราเนี่ยได้รับชมรับทราบกันเองครับก็มีเป็นเบอร์ต้นๆเลยที่ FC แฟนคลับเนี่ยได้เข้าไปสนับสนุนแล้วก็ support กันอย่างต่อเนื่องเลยเนาะสำหรับหมอลำทั้ง 10 อันดับนี้นั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยเนาะวันนี้ก็มีหลากหลายเรื่องราวแล้วก็วันนี้อุ้มอิ่มข่าวกระแสเองก็เพิ่งเลิกงานครับทุกคนวันนี้ไปไลฟ์สดให้กับทางด้าน งานอีสานเอ็กซ์โปมานะครับแล้วก็เพิ่งเสร็จภารกิจครับทุกคนก็เลยหลายคนเนี่ยส่งนะครับรูปนี้มาให้ชมกันเยอะมากๆเลยกับรูปสุดยอดแห่งสยามที่มีการจัดอันดับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงขึ้นมานั่นเองครับทุกคนเนาะเป็นอันดับที่10นะครับก็ภูมิใจในตัวน้องครับทุกคนเนี่ยเป็นการวัดจากผู้ติดตามจริงๆอันนี้คือสุดยอดแล้วนะครับ นะ แต่อย่างที่บอกว่าถ้าไม่มีเพจปลอมไม่มี Facebook ปลอม ไม่มีแพลตฟอร์มปลอมของอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็คาดว่าของน้องก็น่าจะ ได้ไปเยอะแล้วนั่นเองนะครับทุกคน ปังมากๆสำหรับผู้ติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากทุกคนนะครับดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยวันนี้ก็อย่าลืมนะครับสำหรับแตกสวดๆบันเทิงศิลป์อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนำทีมพ่อนนท์นะครับแล้วก็วันนี้มีพ่อการชัยเขาลงรูปเขาติดไวนิลกันยิ่งใหญ่อลังการแล้วครับทุกคนวันนี้แตกสวดๆปิดฤดูกาลแล้วนะครับเป็นกำลังใจให้สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับรักทุกคนนะครับ